เมื่อเช้าหลวงปู่เจริญพระพุทธมนต์ข้อแรกคำว่าทานะบารมีเนี่ย แล้วก็หวนระลึกไปถึงคำว่าทานนี่ไม่ได้มีให้เฉพาะแค่อาหาร และปัจจัยสี่เท่านั้น มันหมายถึงรวมไปถึงให้ถึงร่างกายชีวิตและเลือดเนื้อจิตวิญญาณก็ถือว่าเป็นทานชนิดหนึ่ง การที่ลูกหลานเสียสละเวลาเสียสละกำลัง เสียสละ พลวัตของตนมายืนมานั่งมาทำตื่นเช้า นอนดึก ก็ เราถามว่าเราเสียสุขภาพไหมสุขภาพเราไม่ดีไหม เออมันก็ขึ้นอยู่ว่าคิดแบบไหนเอาอะไรมาคิดถ้าคิดแบบตัวกูใหญ่ก็ต้องบอกว่าตัวกูเสียแต่ถ้าคิดแบบว่าตัวกูไม่มีก็ต้องบอกว่าไม่มีอะไรจะเสีย ถ้าคิดแบบว่าไม่มีอะไรจะเสียนั่นแหละเขาเรียกว่ามหาทาน แต่ถ้าคิดว่าตัวกูใหญ่ตัวกูดีตัวกูเสียไอ้นั่นเขาเรียกว่าผู้บริจาคทาน เพราะงั้นเราจะเป็นผู้เป็นคนให้มหาทาน หรือว่าเป็นผู้บริจาคทาน ก็ขึ้นอยู่กับวิธีคิดของเรา เพราะงั้นคำว่าทานเนี่ยมันหมายรวมไปถึงการให้ชีวิตให้เลือดเนื้อให้ความสุข ให้ความเสียสละแบ่งปันสิ่งที่มีอยู่ในชีวิตของตนทั้งหมด เพื่อคำว่าทานจึงจะเรียกว่าทาละบารมี แต่ว่าไอ้ทานที่เราให้กันใส่บาตรทำบุญบริจาคทาน ไปเรื่อยเปื่อยให้เงินการกุศล นู่นนี่นั่นเนี่ย นั่นก็เรียกว่าผู้ให้ทาน หรือผู้บริจาคทานแต่ยังไม่ถึงคำว่าจาคะคือการบริจาคและการเสียสละแม้กระทั่งเลือดเนื้อชีวิต คนโบราณเขาจึงมีคำกล่าว เสียสละอวัยวะเพื่อรักษาชีวิต เสียสละชีวิตเพื่อรักษาธรรมะและธรรมะที่ ที่ผู้คนทั้งหลายจะเสียสละ ที่จะรักเสียสละชีวิตและพร้อมที่จะรักษาธรรมะไว้ได้ก็คือธรรมะแห่งการจาคะคือการบริจาคจิตวิญญาณบริจาคอวัยวะบริจาคเลือดเนื้อและชีวิต ซึ่งสิ่งเหล่านี้พระผู้มีพระภาคเจ้าสมัยเมื่อดำรง พระชนชีพเกิดเป็นพระโพธิสัตว์เจ้า ถึงสี่อสงไขยแสนมหากัปเนี่ยทำทานบารมีโดยการบริจาคเลือดเนื้อชีวิตของตนเฉือนเนื้อตนเลี้ยงเสือแม่ลูกอ่อนฟักลูกตาตนเป็นทานต่อคนตาบอด เอาเลือดของตนเป็นทานให้กับต่อชีวิตประชาชนหรือผู้คน ได้ทำมาแล้วทั้งนั้น ได้สั่งสมอบรมมาแล้วทั้งนั้นเพราะงั้นความหมายของคำว่าทานเนี่ย ท่านอย่าไปมองว่าเอ๊ะเรานั่งหั่นพริกนี่มันจะเป็นจาทาระบารมีได้ไหมจะเป็นจาคะการบริจาคสูงสุดได้ไหมเนี่ยใช่เลยเราทำได้ เนี่ย แต่ แล้วก็เมื่อใดที่มึงหั่นแล้วเอาเนื้อเอาเนื้อเอานิ้วหายไปด้วยนี่มึงยิ่งให้ใหญ่เลย มึงยิ่งให้เพิ่มขึ้นเลย แสดงว่ามึงโง่ด้วย เออ ไอ้ทหารเนี่ยเดินนิ้วกลางกันเป็นแถวๆอ่ะให้มันทำปลาหั่นนิ้วอยู่นั่นแหละ แปลก เพราะอะไรไม่มีสติไงกูก็หั่นเหมือนมันหั่นน่ะกูก็หั่นให้มันดูหมูไก่ปลาอะไรเนี่ย ทำไมกูไม่โดนทำไมมันโดนกันเป็นแถวๆเพราะ ไม่รู้จักมีสติไง ถ้ามีสติ ความไม่มีสติในกายกายมันก็ลำบากอย่างเงี้ย ไม่มีสติในวาจาวาจาก็ลำบากไม่มีสติในใจใจนี้ก็ลำบากอยู่ เพราะฉะนั้นสติทำพูดคิดไม่ผิดพลาดมันจะทำให้เราทำไม่ผิดพูดไม่ผิดคิดไม่ผิดมันเป็นการฝึกนะลูก มันเป็นการสั่งสมอบรมศึกษา บ่มเพาะตัวเอง อย่างนี้แหละเขาเรียกว่า เป็นบารมีธรรมอย่างหนึ่ง ไม่พลาดไม่ผิด บางคนกูเห็นนั่งแปะพลาสเตอร์ กูเหลือบไปเห็นจะสงสารมันหรือไม่สงสารมึงว่ากูคิดอะไรอยู่ สมน้ำหน้าแม่ไม่ใช่กูไม่สงสาร เออ ไม่ได้ ทำเองอ่ะไม่มีใครทำอ่ะ ใครจะไปใช้ให้มันทำเอ้ยใครจะไปบอกให้มึงหั่นนิ้วสิหั่นนิ้วสิมึงทำเอง โง่ แม่กูนี่นะ กูยังจำได้สมัยเด็กๆอ่ะ ตกโต๊ะแล้วร้องไห้อ่ะ แม่กูด่าเลยนะ ร้องทำไมใครใช้ปีน ปีนตกลงมาแล้ว ไม่รับผิดชอบแล้วมาร้องเดือดร้อนชาวบ้านโอ้โหเงียบ เงียบ เออ เออ ไม่ได้หรอก คือเราทำเองเราก็ต้องรับผิดชอบเองอย่าโวยวายเพราะงั้นเวลาใครโดนมือโดนไอ้มีดกัดมืออ่ะ อย่าไปปิดแผลโชว์ชาวบ้าน แอบแอบไปปิดในส้วมก็มิ เออเดี๋ยวอายเขาเดี๋ยวเขาสมน้ำหน้าเอา เดี๋ยวเขาด่าเอาว่าอีนี่โง่ ยังอีกยาวลูก นี่เพิ่งจะได้เดือนเดียวใช่ไหม เออยังยาวศึกนี้ยังอีกยาวยาวไกลนัก เออศึกนี้ยังอีกยาวไกลนัก แต่ยังไงก็ต้องระวัง